EV มาแน่ สภาอุตสาหกรรมเตรียมรับมือจ่อคลอดแผนพลังงานแห่งชาติ ฉบับประชาชนกรกฎาคมนี้ กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน โดยสอท.ได้เร่งระดมสมองเพื่อจัดทำร่างแผนพลังงานแห่งชาติฉบับภาคประชาชน หลังประกบฉบับของภาครัฐลุ้นคลอดกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้เตรียมพร้อม รับการมาของ EV ที่จะเปลี่ยนโฉมพลังงานไทยไปสู่พลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้น กระทบอุตสาหกรรมน้ำมันและชิ้นส่วนยานยนต์ต้องวางแผนรับมือนายอาทิตย์เวชกิจรองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน กรรมการและเลขานุการ สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท.เปิดเผยว่า ขณะนี้กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน หรือสอท.อยู่ระหว่างการจัดทำร่างแผนพลังงานแห่งชาติ ฉบับประชาชน โดยมีการระดมความคิดเห็นจากภาคส่วน เข้ามาประกอบกับการจัดทำแผน คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ ภาครัฐกำลังจัดทำแผนพลังงานแห่งชาติอยู่ เราจะประกบเพื่อให้เห็นถึงมุมมองของภาคประชาชน ที่มีการระดมความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิในทุกภาคส่วน ทั้งนักวิชาการ เอกชน ประชาชนเข้ามาจัดทำซึ่งขณะนี้เริ่มระดมความคิดเห็นแล้ว สาเหตุของการจัดทำเพราะว่าที่ผ่านมาการจัดทำแผนพลังงานต่างๆของรัฐ มีข้อจำกัดในการรับฟังความคิดเห็นไม่ครอบคลุม เราจึงทำประกอบออกมาแต่ละเรื่องมีความเห็นอย่างไร เพื่อหวังว่ารัฐจะนำไปประกอบการตัดสินใจในระดับนโยบายไม่มากก็น้อย ทั้งนี้แผนดังกล่าวส่วนหนึ่งจะมุ่งตอบโจทย์เทรนด์พลังงานโลก โดยเฉพาะการมาของยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ซึ่งชัดเจนว่าจะมาแน่นอน และไทยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เพราะ EV จะเข้ามาแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน แม้จะส่งผลบวกและลบต่อไทยแต่เบื้องต้น ประเมินแล้วจะเป็นผลบวกมากกว่าผลเสีย โดยผลกระทบมี 2 เรื่องหลักได้แก่ ผลกระทบใน 1 อุตสาหกรรมน้ำมันจะได้รับผลกระทบชัดเจนในระยะ 10-15 ปีข้างหน้า โดยเฉพาะภาคการขนส่ง เพราะการมาของ EV และการใช้พลังงานไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาด คือพลังงานหมุนเวียน หรือ RE เพื่อตอบโจทย์ลดโลกร้อนให้สอดรับกับ EV ดังนั้นอุตสาหกรรมน้ำมันที่ปัจจุบันไทยส่งเสริมการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ ทั้งเอทานอล ไบโอดีเซล ที่มาจากอ้อยปาล์มเพื่อสนับสนุนราคาสินค้าเกษตร ย่อมได้รับผลกระทบตามไปด้วย ดังนั้นแนวทางเบื้องต้นที่จะต้องผลักดันไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม อย่างเช่นไบโอพลาสติก อุตสาหกรรมโอลิโอเคมีเป็นต้น ขณะเดียวกันรายได้จากภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันที่ถือเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศ ปีละประมาณเกือบ 200,000 ล้านบาทจะลดต่ำลงจำเป็นที่รัฐจะต้องวางโครงสร้างภาษีใหม่รองรับเพื่อไม่ให้กระทบฐานะการคลัง อย่างไรก็ตามในแง่ของผลบวกการที่รูปแบบพลังงานจะเน้นพึ่งพิงพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น จะทำให้ไทยปัจจุบันต้องนำเข้าน้ำมันดิบเกือบ 100% และส่งผลดีให้ไทยลดการนำเข้าลง และสามารถพึ่งพาตัวเองด้านพลังงานได้มากขึ้น อีกทั้งพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ลมชีวมวลก๊าซชีวภาพเป็นต้น และที่สำคัญยังสามารถลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมทำให้ไทยไม่ตกขบวนลดโลกร้อนตามเทรนด์ของโลก ผลกระทบด้านที่ 2 คืออุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ผลิตไทย และวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือ SME ที่มีจำนวนหลายหมื่นราย จะประสบความเดือดร้อนเพราะ EV จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชิ้นส่วนอย่างสิ้นเชิงไปจากรถยนต์สันดาปหรือ ICE ซึ่งภาครัฐและผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องเร่งปรับตัวไปสู่ EV แทน และใช้โอกาสนี้หนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิต EV ในภูมิภาคด้วย ศักยภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันจึงเห็นได้ว่า หากการปรับตัวยิ่งประวิงเวลาและล่าช้าจะมีผลกระทบมากยิ่งขึ้น แผนที่เราจะทำจะมุ่งสร้างความสมดุลทั้งความมั่นคงด้านพลังงาน ค่าไฟฟ้าที่จะต้องเหมาะสมเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย และสุดท้ายคือการก้าวไปพร้อมกันกับเทรนด์โลกที่จะเปลี่ยนแปลงในการลดโลกร้อน ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญ โดยรายละเอียดจะต้องรอ 3-4 เดือนที่เราตั้งใจจะให้เสร็จ สืบจากข่าวรายงาน